เตือนภัยคุณผู้ชมกันนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ชินเส้นทางต่างๆนะคะถ้าจะเดินทางไปไหนเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องศึกษาเส้นทางให้มากขึ้นบางช่วงบางที่เนี่ยก็มีโค้งและเขาติดป้ายว่าโค้งอันตรายยิ่งต้องระวังนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะทางหลวง สี่ศูนย์หก นะคะ หมายเลข สี่ศูนย์หก ในพื้นที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
ค่ะ
ที่นี่เขาบอกว่ามีโค้งอยู่สองโค้งค่ะเป็นโค้งลักษณะหักศอกด้วยนะคะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเหลือเกินโดยเฉพาะผู้ที่ขับมาแล้วก็ไม่ชินเส้นทางเพราะว่าต้องมาชะลอรถแล้วก็ปรับความเร็วไม่ทันค่ะนี่แหละค่ะทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หก สายปากจาตำมะลังเป็นทางหลวงแผ่นดินนะคะที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดสตูลและจังหวัดสงขลาถนนเส้นนี้จะมีจุดอันตรายสองแห่งด้วยกันก็คือทางโค้งท่าสายและโค้งอีซูซุในพื้นที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลเนื่องจากสภาพถนนมีลักษณะโค้งหักศอกแล้วก็ยังมีพื้นถนนเสมอกันไม่มีการยกระดับพื้นให้รองรับกับการเข้าโค้งจึงทำให้คนที่ขับรถผ่านไปมาต้องชะลอรถปรับความเร็วไม่ทันจึงมักที่จะหลุดโค้งลงไปในป่าข้างทางทำให้มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุให้เห็นเป็นจำนวนมากเลยนะคะทั้งเสาปูนที่แตกร้าวราวกั้นชนขอบถนนก็มีสภาพบิดเบี้ยวด้วยบางจุดเนี่ยก็พังเสียหายจนใช้การไม่ได้เลยก็มีรวมทั้งก็ไปเจอเศษซากรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นกระจกท้ายกันชนประตูที่หลุดร่วงออกมาอยู่ริมถนนก็มีให้เห็นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ทางโค้งนี้ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าโค้งอันตรายค่ะเพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยก็ทำให้ป่าไม้ที่อยู่ริมถนนกลายสภาพเป็นที่โล่งเตียนไปเรียบร้อยแล้วค่ะการเกิดอุบัติเหตุซ้ำๆแบบนี้หลายครั้งเนี่ยทางแขวงทางหลวงชนบทสตูลเองก็เลยมาบอกว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปปรับเส้นทางยกระดับพื้นถนนช่วงโค้งให้รองรับการเข้าโค้งหักมุมนั่นเองนะคะแล้วก็มีแผนที่จะพัฒนาถนนเส้นนี้เนี่ยจากโค้งให้เป็นเส้นตรงซะก็มีการเสนองบประมาณไปยังกรมทางหลวงแล้วนะคะแล้วก็ได้ขออนุญาตสร้างถนนกับกรมป่าไม้ด้วยเนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันนะคะว่าจากการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยจะสามารถปรับปรุงถนนสายนี้ให้เป็นทางตรงได้หรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่ผ่านถนนทางหลวงหมายเลข
ค่ะ
สี่ศูนย์หก จังหวัดสตูลด้วยให้ระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ค่ะ ป้ายที่หลุดออกไปจากอุบัติเหตุนั้นก็มาตั้งใหม่แล้วกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ